สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ห้อง คิดเล่นทาง YouTube นะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่สองนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสูตร สูตรสองตัวบนนะครับ สูตรสองตัวบนชุดเดียวนะครับ เดินอยู่ที่สี่งวดนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขนะครับ ที่ออกรางวัลไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์นะครับ ชื่นชอบผลงานก็กดติดตามได้ครับทาง YouTube นะครับ ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิด การเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็มาดูกันเลยครับสูตรสองตัวบนนะครับสองตัวบนชุดเดียวนะครับหรือหางเดียวนะครับ เป็นปักหลักนะครับชุดนี้เป็นปักหลักเดินสี่งวดนะครับ คิดเล่นเองนะครับได้ลอกไว้ให้แล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็มาดูกันเลยครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้คือหลักสิบนะครับก็ใช้รางวัลที่หนึ่งนะครับชุดนี้คือรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวท้ายนะครับอันนี้คือสองตัวท้ายครับ แบ่งแบ่งแบ่งก่อนละกันนะครับแบ่งสักนิดนึง ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือคือรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ คอสองนะครับหรือสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหรือสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวมาลองไล่ตัวเลขกับคิดเล่นดูเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มที่หลักหน่วยก่อนละกันฝั่งขวามือนะครับหลักหน่วยนะครับให้ใช้นะครับ นะครับสิบหกนะครับลบกับหลักพัน นะครับสิบหกลบหลักพัน ลบนะครับได้สิบหกลบสามก็ได้สิบสามครับสิบสามก็เอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือสามนะครับ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยครับ ก็เอาหลักร้อยของคอสองนะครับชักลงมาเลยครับชักลงมาก็จะได้สามบวกสองนะครับเท่ากับห้า ก็ห้ามาตั้งไว้นะครับ ส่วนเป็นหลักหน่วยนะครับห้ามาตั้งไว้เป็นหลักหน่วยส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็เอาสิบห้านะครับ สิบห้าลบด้วยหลักพัน นะครับสิบห้าลบสามนะครับก็จะได้สิบสอง ก็เอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือสองนะครับแค่หลักหน่วยมาใช้คือสอง ส่วนตัวเลขนี้นะครับก็เลขสองตัวท้ายออกเจ็ด เจ็ดนะครับก็เอาหลักสิบของสองตัวท้ายนะครับหรือสองตัวล่างของเราเนี่ยครับชักลงมาครับ ก็ลงมาเลยครับเป็นเจ็ดนะครับทำการบวกกันครับสองบวกเจ็ดนะครับเท่ากับเก้านะครับก็จะได้เท่ากับเก้าตามลูกศรชี้เลยครับ งวดนี้ก็จะได้หลักสิบคือเก้า หลักหน่วยคือห้านะครับเก้าห้านะครับเลขออกรางวัลคือศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะครับก็จะเป็นเข้าตัวนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้านะครับอ่ะ ลองท่านเข้าใจแล้วนะครับก็ดูตามลูกศรชี้ของคิดเล่นให้ได้เลยนะครับคิดเล่นก็ได้ใส่ลูกศรไว้ให้นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเรามาไล่กันดูครับ งวดนี้นะครับสิบหกลบหนึ่งเหลือ อ่าสิบห้าเอาแค่หลักหน่วยห้ามาใช้นะครับบวกด้วยสองนะครับหลักร้อยของคสองครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับได้เป็นหลักหน่วยของเรานะครับ หลักสิบนะครับหาหลักสิบก็สิบห้าลบหนึ่งได้สิบสี่ครับเอาแค่สี่มาใช้นะครับหลักหน่วยบวกด้วยสองครับสองหลักสิบ สี่บวกสองเท่ากับหกครับ งวดที่สองนี้นะครับที่คิดเนี่ยครับได้หกเจ็ดนะครับหกเจ็ด เลขที่ออกรางวัลนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับ โอเคครับก็เข้าตรงๆนะครับเป็นปักหลักนะครับหกเจ็ดเป็นงวดที่สองแล้วนะครับ เป็นงวดที่สอง ถัดมาครับเรามาดูงวดที่สามกันนะครับ เราดูงวดที่สามกัน งวดที่สามนะครับ มาดูที่หลักหน่วยนะครับเลขออกแปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด ใช้สิบหกนะครับหลักหน่วยเราใช้สิบหกลบหนึ่งนะครับก็ได้สิบห้า ลบหนึ่งได้สิบห้าก็เอาหลัก หน่วยของสิบห้ามาใช้ก็คือห้านะครับห้าบวกด้วยสองครับ สองคือหลักร้อยของคสองครับออกสองหกสี่นะครับหรือหมุนครั้งที่สองนะครับ ตามตัวหน้าครั้งที่สอง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับ ได้เจ็ดตั้งไว้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือเอาสิบห้านะครับ เอาสิบห้าลบด้วยหลักพันนะครับหลักพันคือหนึ่งครับสิบห้าลบหนึ่งเหลือนะครับสิบสี่เอาหลักหน่วยมาใช้คือตัวเดียวครับคือสี่ สี่บวกนะครับสี่บวกด้วย หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างคือสอง สี่บวกสองนะครับเท่ากับหกนะครับก็ ตั้งไว้ก็จะได้หกเป็นหลักสิบ รวมกันนะครับเป็นหกเจ็ดนะครับหกเจ็ด เลขที่ออกนะครับงวดถัดมาคือห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับก็จะเป็นงวดที่สามนะครับเป็นงวดที่สาม เรามาดูงวดที่สี่นะครับงวดถัดมางวดที่สี่เพิ่งออกรางวัลไปเมื่อไม่นานเนี่ยครับ นะครับก็หลักหน่วยนะครับทำเช่นเดิมครับคิดเช่นเดิม ใช้นะครับสิบหกนะครับ สิบหกลบด้วยนะครับหลักพันคือหกนะครับก็จะได้สิบนะครับก็เอาศูนย์มาตั้งไว้นะครับเอาศูนย์มาตั้งไว้บวกด้วย นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยครั้งที่สองนะครับหรือหลักร้อยคอสองออกแปด แปด สองนะครับก็ชักแปดลงมานะครับก็จะได้ศูนย์บวกแปดครับศูนย์บวกแปดก็เท่ากับแปดมาตั้งไว้ที่หลักหน่วยนะครับมาตั้งไว้ที่หลักหน่วย โอเคครับ มาตั้งที่ไว้หลักหน่วย ถัดมาครับฝั่งซ้ายมือนะครับหาหลักสิบก็ใช้สิบห้านะครับลบด้วยหกครับ สิบห้าลบหลักหลักพันคือหกนะครับก็จะได้เหลือเก้านะครับเอาเก้ามาตั้งไว้ บวกด้วยหลักสิบนะครับหลักสิบล่างเก้าบวกหลักสิบล่างคือหกครับเก้าบวกหกได้กับสิบห้าเอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือห้านะครับก็จะได้หลักสิบคือห้า ห้า แปดนะครับห้า แปด งวดถัดมาครับผลรางวัลที่ออกนะครับผลรางวัลที่ออก สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปดนะครับสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด ก็เป็นปักหลักครับงวดที่สี่นะครับเป็นงวดที่สี่แบบปักหลักนะครับก็ลองมาดูกันนะครับลองมาทำดูงวดปัจจุบันดูแล้วกันนะครับว่างวดปัจจุบันจะได้ผลลัพธ์คือเลขอะไรนะครับงวดปัจจุบันคืองวดวันที่นะครับ งวดวันที่ สิบ หกนะครับกคนะครับ สองห้า หกสามนะครับงวด สิบหกกคสองห้าหกสามนะครับ อ่ะลองมาทำกันดูนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหกกคสองห้าหกสามนะครับคิดเหมือนกันเหมือนเดิมครับ อ่าสิบหกนะครับตั้งไว้นะครับอ๋อคิดเล่นลืมอันนี้ครับขอโทษครับ หาหลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยนะครับก็เอาสิบหกตั้งนะครับลบด้วยหลักพันนะครับสิบหกลบเจ็ดเหลือเก้าครับ เอาเก้าตั้งไว้นะครับ สิบหกลบเจ็ดนะครับเหลือเก้า บวกด้วยนะครับ หลักร้อยนะครับของ หลักร้อยของคอน คอสองนะครับอันนี้คอสอง ขออนุญาตเขียนเตือนอีกสักรอบแล้วกันนะครับ หลักร้อยของคอสองนะครับ หลักร้อยของคอสองนะครับ หลักร้อยคอสองคือศูนย์ครับออกศูนย์เก้าห้านะครับก็เอาศูนย์มาใส่ครับ ตั้งไว้นะครับบวกกันครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับตามลูกศรชี้มาตั้งไว้เป็น หลักหน่วยนะครับมาตั้งไว้เป็นหลักหน่วย มาดูหลักสิบครับ หลักสิบนะครับก็ใช้สิบห้านะครับตั้ง ลบด้วยหลักพันนะครับสิบห้าลบเจ็ดนะครับ สิบห้าลบเจ็ด เหลือแปดนะครับ เหลือแปด สิบห้าลบเจ็ดเหลือแปดนะครับ บวกด้วยหลักสิบนะครับออกแปดสามนะครับหลักสิบออกแปดสามก็ชักหลักสิบลงมาครับคือแปดนะครับ แปดบวกแปดนะครับเท่ากับสิบหกก็เอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือหกครับ นี่เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันครับ นะครับวันนี้นะครับ ที่เล่นนะครับก็ ตามสูตรนะครับอันนี้ตามสูตรจะถูกจะผิดที่เล่นไม่ทราบนะครับแต่ก็เป็นสถิติของตัวเลขที่ที่เดินนะครับ เป็นก็วันนี้ให้ได้ที่สูตรนะครับให้ไว้ที่ หกเก้านะครับสูตรไว้ให้ที่หกเก้าประจำงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ท่านสมาชิกลองไปพิจารณาดูนะครับ ท่านสมาชิกลองฝึกซ้อมหรือลองที่จะคิดคิดขีดขีดเขียนได้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับที่เล่นเองก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ยังให้การติดตามคิดเล่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะลงได้หลายคลิปหน่อยนะครับก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ